สวัสดีครับวันนี้ก็ พาทุกคนมาเอาห้างมิมนะครับ มิมตอนเดือนหก มาลุ้นน้ำกันครับว่าห้างมิมจะมีหัวหนามหรือบ่นะครับยามนี้ นี่นะครับมิมอยู่นี่ละนี่ใกล้ๆนี่ไปเดี๋ยวไปเบิ่งห้างน้ำกันครับ ครับห้างมิมโอ้อยู่ต่ำๆครับห้างอยู่ต่ำๆ ห้างใหญ่ห้างงามอยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นหัวหนามน้ำกันครับว่าจะมีหัวหนามหรือบ่ ไปครับ ครับลุยเลยครับ ยำหวานบ่เนาะยำนี่ เป็นได้ปังห่างงามบ่
อุ้ยหวานน้ำหวาน
ปาดห่างคืองามใช่ปะ โอ้ยำยำเดือนหกเด้อครับเนี่ย
เพราะมันคืออย่างถูก
เออ เอ้ยถูกเขาดับวะ <laughs> ชิบหายแล้ว
เพชรเนี่ย
ถูกดับถูกดับโอ้ยถูกอีหยังปัง อู้มาขวดใหญ่แท้ ตัดขาดบ่เนาะ อืม อืม
อืม
เอ๊ะ หัวน้ำโอ้น้ำน้ำก็พอมีอยู่ สุดยอดครับ หัวน้ำก็ถือว่างามอยู่ ขนาดร้อนๆนะ
เอาเอาเอา
อ่ะครับเรียบร้อยครับ สำเร็จครับ เอ่อเมียมย่ามเดือนหกนะครับมันมันเลื่อยเลื่อยย่ามเอาแล้วปกติก็อยู่ช่วงเดือนสี่เดือนห้านะครับ น้ำหวานจังจะอันนั้นเนี่ย แต่ว่านี่ก็ มีแน่อยู่ครับน้ำหวานก็พอได้กินอยู่
บัว บัว พี่น้อง อะไรมาต่อ
โอ้เสียง ว้าวว้าวว้าวเลย จำ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันไหมครับ เยี่ยมครับผมสวัสดีครับ หัวน้ำครับ